ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องเป็นราวให้ต้องสืบสวนกันเป็นแถวเลยนะครับสำหรับการรับบริจาคของคนดังเนี่ยล่าสุดครับผมเพจดังออกมาตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับรายการช่องส่องผี ว่าเนื้อหาบางส่วนของรายการเนี่ยนะครับมีการบิดเบือนประวัติศาสตร์ มีการแอบอ้างว่าติดต่อสื่อสารกับสิ่งลี้ลับได้จีน่าเชื่อไหม
<laughs> คือคนนี้น้องไม่เชื่อเลยน้องพูดตรงๆ
นะฮะแล้วก็ยังมีเรื่องของการเปิดรับบริจาคเงินทำบุญอีกด้วยแต่ทำไมเปิดบัญชีในชื่อของบ๊วย
ค่ะ
เชษฐวุฒิ
อืม
หนึ่งในพิธีกรนะครับพร้อมกับตั้งข้อสงสัยอีกว่าได้ระดมเงินไปบริจาคแต่ไม่เปิดเผยรายละเอียดบัญชีครับถ้าอยากช่วยวัดทำไมไม่โอนเข้าวัดไปเลย
อืม
รวมถึงการเอาเงินบริจาคชาวบ้านเนี่ยมานะครับแต่ใส่ชื่อในใบอนุโมทนาเป็นชื่อตัวเองครับ
ล่าสุดนะคะพี่บ๊วยก็เปิดใจกับสื่อหนึ่งค่ะว่าตกใจกับข่าวที่เกิดขึ้นแล้วก็ไม่เข้าใจนะคะว่าทำไมเพจดังกล่าวเนี่ยถึงออกมาโจมตีเพื่ออะไรในฐานะที่ตนโดนกล่าวหาก็พร้อมจะนำหลักฐานออกมาชี้แจงให้ประชาชนได้รับทราบค่ะส่วนที่บอกว่าทำไมใช้บัญชีตัวเองนะคะในการรับบริจาคก็เป็นเพราะว่าตนนั้นเป็นคนที่มีชื่อเสียงสามารถเป็นหลักประกันแล้วก็แสดงความบริสุทธิ์ใจในการรับบริจาคค่ะและพร้อมชี้แจงนะคะต่อหน้าสื่ออีกครั้งในวันจันทร์ที่ 6 กรกฎาคมนี้ที่วัดสระเกศค่ะ
ไม่ได้ ลองสังเกตสมมติบ่น บ่นแต่ทำโอเค
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ